บทนี้ต้องให้อภิญญาเท่านั้น
วัด แต่บทนี้เหมาะกับทอรุ้งมากกว่านะ
แล้วจะทำไม นางเอกเรื่องนี้ต้องเป็นอภิญญาเท่านั้น
เด็ด พวกคุณสองคนรู้จักกันเหรอ
แล้วคุณล่ะมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกลับบ้านไปซะ
ที่คุณยังมาได้ทำไมฉันจะมาไม่ได้
คุณนี่เล่นละครเก่งจริงๆเลยนะทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ทั้งสร้างเรื่องหย่าทั้งหนีออกจากบ้าน ว่ามา รอบนี้คุณต้องการอะไรจากผมเสื้อผ้ากระเป๋าหรือว่าเครื่องประดับ
ที่แท้คุณก็คิดกับฉันอย่างนี้เองหรอกเหรอ ถ้าอย่างนั้น รบกวนคุณรีบช่วยเซ็นใบหย่าให้ฉันด้วย ต่อไปฉันจะได้ไม่ต้องมาแสดงละครต่อหน้าคุณอีก
พูดเรื่องใหญ่แล้วนะ ตอนนี้ชีวิตคุณสุขสบายเกินไปใช่ปะกลับบ้านไปซะ
ไม่กลับ
ทอรุ้ง
เรวัตคะ ได้ยินมาว่าคนเขียนบทที่ชื่อดาวรุ่งเนี่ยเขาเจ้าชู้นะคะ หรือว่าทอลุงอาจจะ
คุณกับเขาเป็นอะไรกันแน่ บอกผมมา
คลิกลิงก์ด้านล่างรับชมเต็มเรื่อง